วันนี้เราจะพูดถึงเทคโนโลยีแบตเตอรี่ Aegis Short Blade จาก Geely Auto Group ที่ผ่านการทดสอบความปลอดภัยมหาโหดหลาย ๆ ด่าน และอายุการใช้งานมากถึง หนึ่ง ล้านกิโลเมตร ก่อนไปฟังเรื่องราวดี ๆ จากเราฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง MaxTV ด้วยครับ Geely Auto Group เปิดตัวเทคโนโลยีแบตเตอรี่ Geely Aegis Short Blade หรือแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตแบบใบมีดสั้น มีความยาว ห้าร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร มีขนาดสั้นกว่าเดิม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยทาง Geely Auto มีการทดสอบหลายรูปแบบ เช่นการทดสอบระบบความปลอดภัยสูง โดยแผ่นกั้นที่ทนความร้อนสูง และเทคโนโลยี self-fusing ที่ป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรในกรณีเกิดอุบัติเหตุรุนแรง ชั้นฟอยล์อลูมิเนียมจะหลอมรวมเข้ากับไดอะเฟรมแบตเตอรี่ เพื่อสร้างชั้นฉนวนป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร รวมทั้งมีการทดสอบนำแบตเตอรี่จุ่มในน้ำเกลือความเข้มข้น สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมง ผลที่ออกมาดีมากสามารถป้องกันน้ำได้สูงถึงระดับ ไอ พี เอ็กซ์ แปด การทดสอบนำเข็มเหล็กเส้นผ่าศูนย์กลาง แปด มิลลิเมตร เจาะลงในแบตเตอรี่ผลก็ยังคงเป็นปกติ ทดสอบเผาด้วยไฟอุณหภูมิ หนึ่งพัน องศาเซลเซียส แบตเตอรี่ก็ยังคงปลอดภัยไม่ระเบิด การทดสอบในอุณหภูมิลบสี่สิบห้า องศาเซลเซียส เป็นเวลา แปด ชั่วโมง ผลการทดสอบของแบตเตอรี่ก็ยังคงเป็นปกติ การทดสอบการคูดแบตเตอรี่ กระแทกแท่งเหล็กรวมถึงการชนอย่างรุนแรง ทำให้เพจป้องกันแบตเตอรี่เป็นรอย แต่การทำงานของแบตเตอรี่ก็ยังคงเป็นปกติ การทดสอบด้วยรถบดขนาด ยี่สิบสอง ตันบดไปบนแบตเตอรี่ รวมทั้งทิ้งแบตเตอรี่น้ำหนัก เจ็ดร้อยสิบ กิโลกรัมทิ้งลงจากที่สูง สิบ เมตร ผลที่ออกมาการทำงานทุกอย่างยังคงเป็นปกติ แบตเตอรี่ New Short Blade สามารถใช้งานได้ถึง หนึ่ง ล้านกิโลเมตร หรือชาร์จ สามพันห้าร้อย ครั้ง เมื่อเทียบกับการขับขี่ปกติเฉลี่ย สองหมื่น กิโลเมตรต่อปี ซึ่งยืดอายุการใช้งานได้ถึง ห้าสิบ ปี และลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากกว่า แปดหมื่น ตันต่อปี แบตเตอรี่ใหม่แก้ปัญหาความต้านทานภายในสูง ด้วยนาโนทูบคาร์บอน ช่วยให้การชาร์จเร็วขึ้น โดยใช้เวลาเฉลี่ยเพียง สิบเจ็ด นาที สี่ วินาที จาก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และในสภาพแวดล้อมที่หนาวจัด ความจุของแบตเตอรี่ก็ยังคงอยู่ที่ เก้าสิบจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ แบตเตอรี่ แอล เอฟ พี แบบ short blade ของ Geely เป็นก้าวสำคัญในอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า ด้วยความปลอดภัยสูง ชาร์จเร็วขึ้น และใช้งานได้อย่างยาวนานขึ้น เทคโนโลยีนี้จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมในตลาด อี วี ในอนาคตอย่างแน่นอน แฟนๆ MaxTV มีความคิดเห็นอย่างไรกับ short blade แบตเตอรี่ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยครับ วันนี้ขอบคุณครับ